สวัสดีนะครับวันสงกรานต์นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนี้ด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับแบงค์ขออวยพรนะครับให้แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับทุกๆครอบครัวจงมีแต่ความสุขนะครับความร่ำรวยนะครับแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยนะครับไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขความสนุกสนานนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้โชคดีตลอดทั้งปีใหม่นี้และตลอดไปเลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมรักและคิดถึงและเป็นกำลังใจให้กับแบงค์นะครับแล้วก็ทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกๆคนด้วยนะครับช่วงนี้ด้วยวิกฤตโควิดนะครับเราเลยต้องห่างกันนะครับยังไงก็ยังคิดถึงกันตลอดนะครับที่สำคัญนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอย้ำไว้เลยนะครับว่า สุขภาพสำคัญมากช่วงนี้นะครับอย่าประมาทนะครับเดินทางไปไหนต้องคอยระวังไว้ตลอดเวลาเลยนะครับค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยนะครับช่วงนี้นะครับขอให้โควิดทำอะไรเราไม่ได้ขอให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นทุกวันทุกวันค้าขายให้ได้กำไรเป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะครับค้าขายให้มีแต่ได้มีแต่ได้มีแต่ได้นะครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ